ใส่เสื้อ ปั่นจักรยานมาเบิ่งวัวนะคะ โอ้ เลี้ยงวัวนะ มีสี่ตัวนะคะ กำลังกินหญ้า หญ้าเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ทุ่งนาข้าวก็งามๆ นะคะนี่ มีแต่กอใหญ่ๆ นะคะ บรรยากาศดีๆ นะคะ ท้องฟ้า มื้อนี้คงจะบ่มีฝนนะคะ บรรยากาศแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นทางใหม่นะคะนี่ เดินวิ่งปั่นได้นะคะ เชื่อมระหว่างบ้านเกษตรสมบูรณ์ แล้วก็บ้านห้วยก่อนะคะ ตำบลนาก่อ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารนะคะ บรรยากาศดีดี มักทุ่งนาค่ะ นี่วิวทุ่งนา นี่จ้ะ ปั่นจักรยานมาชมงัวนี่ค่ะ งัวตัวงามๆ ทักทายจ้า ทักทาย อาวิดี ตัวงามๆ เลย จะเดินเข้ามาหาเอาแล้ว เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว ทักทายจ้า แล้วก็มีอีก นู่นอีกสามตัว สี่ เป็นสี่ตัวนะคะ กำลังเล็มกินหญ้า นี่ สวัสดีจ้า สวัสดี ไปดูนู่น ตัวนั้นก็ยืนรอ สวัสดี โอ้ ยืนรอเลยนะคะ รอเข้ากล้องแล้วค่ะ สีแดง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอ้ ดู ดู แดงๆ นะ หนึ่งตัว สองกำลังกินหญ้าแล้วก็อยู่ข้างล่างนะคะ มักบรรยากาศวิวแบบนี้นะคะ ก็เลยปั่นมาชมนะคะ ทุ่งนาแล้วก็ท้องฟ้านะคะ เก็บไว้นะคะ ท้องฟ้าแต่ละมื้อบ่คือกัน อันนี้จะเป็นต้นละห่างหรือสาบเสือนะคะ ใบนะ ก่อนเราเอาขยี้ขยี้แล้วก็มาใส่แผลนะคะ ในตรงกลางนี่ก็บิดเอาน้ำใส่แผลนะคะ เอาไปเล่น แล้วก็เอิ้นหมากเก็บบ่ ของเล่นสมัยเด็ก โอ้ บรรยากาศดีมากเลย ทุ่งนาลานวิวนะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ ถึงจะตอนสายๆ นะคะ ก็ยังงามค่ะ เราจะปัดผัดพาไปชมสถานที่ต่างๆ ด้วยขาของเรานะคะ เรื่องปั่นเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน ได้ออกกำลังกาย ได้สุขภาพ ได้ความสุขนะคะ มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ บ๊ายบายจ้า แล้วคุณน้อยนะคะ พระเอกของเรา บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า